สวัสดีครับมาพบกับช่อง จี เอส พี แอนด์ Mac กันเช่นเคยนะครับ งานวัดเป็นกิจกรรมที่มีหลักฐานปรากฏมาตั้งแต่ครั้งอดีต ในสมัยโบราณการจัดงานวัดส่วนใหญ่ มีวัตถุประสงค์ เพื่อฉลองศาสนสถานและถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดรวมถึงการนมัสการปูชนียสถาน และปูชนียวัตถุสำคัญของวัด ในราชอาณาจักรไทยวัดแต่ละแห่งก็มีปูชนียสถาน และปูชนียวัตถุสำคัญ ทางพระพุทธศาสนากันอยู่ทั่วไป พระธาตุเจดีย์ก็ดีพระพุทธรูปศักดิ์ก็ดีหรือแม้แต่สัญลักษณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาอาทิระไอพระพุทธบาท พระธรรมจักรจึงมักนิยมจัดเทศกาลนมัสการและงานเฉลิมฉลองต่างๆ จนกลายเป็นประเพณีหนึ่งในสังคม ไทยและเป็นกิจกรรมประจำปีของผู้คนท้องถิ่น ประการหนึ่งเพื่อเตือนไม่ให้มหาชนทั้งในท้องถิ่น และต่างถิ่นลืมความสำคัญของปูชนียสถานและปูชนียวัตถุนั้น โดยกำหนดเป็นวันนักขัตฤกษ์สำหรับการนมัสการประจำปีและอีกประการก็ถือเป็นโอกาสให้ผู้คนร่วมแสวงบุญและระลึกถึงคติความเชื่อทางพุทธศาสนา